สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 1 มีนานะคะ คุณได้ 5 ถ้วยเขาได้ The Strength นะคะ วันนี้นะคะอาจจะมีเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจเข้ามา อาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินก็ได้ หรือว่าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์โดยตรงก็ได้ แฟนได้ The Strength อย่างไรก็ตาม ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรกันนะคะ ฝ่ายแฟนเนี่ยจะเป็นคนที่ยอมคุณนะคะเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์ยังคงอยู่ หรือว่าทำให้คุณมีความสุขนะ มีไพ่ Finance and Career แล้วก็ Meditation Bring Answer นะคะ วันนี้นอกจากเรื่องความรักจะเด่นแล้วเรื่องงานก็สำคัญนะ คุณอาจจะต้องแก้ไขปัญหาอะไรเกี่ยวกับงานนะคะ Meditation Bring Answer จักรวาลอยากให้ใช้สติเยอะๆในการแก้ไขปัญหาอย่าใจร้อนนะคะ และทุกอย่างก็จะลงเอยได้ด้วยดีสำหรับคนโสดสนิทเนี่ยคุณอาจจะเพิ่งผ่านการอกหักมา หรือว่ามีความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่วันนี้คุณจะเจอคนที่เขาพร้อมที่จะยอมคุณนะคะ อาจจะเป็นคนราศีสิงห์ก็ได้ ยังไงลองเปิดใจดูอาจจะได้เจอผ่านจากเรื่องของการทำงานก็ได้นะคะ